ครับ น้ำตาลครับ หลังจากคลอดลูกมาครับได้47มื้อครับ บ่ได้ปล่อยจักเทื่อครับ มื้อนี้สิพาเพิ่นออกไปย่างครับ ครับปล่อยครับ ช่วง 2-3 มื้อครับฝนตกครับ ครับเข่าครับ ต้นกล้าครับ ที่เพิ่นมาตากไว้เริ่ม เกิดครับ น้ำตาลก็สิ กินครับ ครับไปครับ ขากุสาครับ สาน้ำเพิ่น ลื้อครับ ขอบสาครับปกติสิมีหญ้าหลายครับ ตาลก็สิเลาะมานี่ครับ ครับ ได้กินปลาแห้งครับ ช่วงเพิ่นลากอวนครับเพิ่นเอาปลาขึ้นนี่ครับ กิน ข้าวกินปลายังติดอยู่ครับน้ำตาลมาฮอดก็สิ ดมพิสูจน์ครับ ช่วงนี้ลูกกินนมหน่อยลงครับเพราะว่าอายุลูกเพิ่นเริ่มหลายขึ้นแล้ว47 48มื้อแล้วครับ น้ำตาลค่อนข้างสิ ผอมลงครับเพราะว่า กลางคืน นอนหน่อยครับลูกกินนมครับ มี 2-3 มื้อที่แล้วครับเริ่มให้กินหน่อยลงแล้วครับเพราะว่า เขี้ยวเพิ่นงอกมาแล้วลูกเพิ่นครับ เวลากินนมครับก็สิกัดนมแม่ครับ เฮ็ดให้เจ็บนมครับ ก็เลย เริ่มให้อาหารเสริมเข้ามาก็นมชงนำครับเพราะลูกเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับ นมน้ำตาลคงบ่พอครับเพราะว่า ตัวใหญ่กินเก่งครับ อันนี้มื้อแรกเลยครับ ที่พาเพิ่น ออก มาย่างครับ ตั้งแต่เพิ่นคลอดลูกมาครับปกติ ก็สิปล่อยอยู่ครับบ่มาครับเพราะว่าห่วงลูกครับ ครับข้างป่าครับ ยังงงๆอยู่ครับ น้ำตาลครับ เพราะว่าโดนแล้วครับบ่ได้ออกมาครับ ครับ ปกติครับสิเป็นต้นหญ้าครับขึ้นสูงครับขอบสานี่ครับ ช่วงนี้เพิ่นลื้อครับว่าที่สาครับว่าที่สูบแล้วครับแต่ว่าด้วยความว่าน้ำมันไหลครับ บ่บกเพิ่นก็เลยยกเลิกครับ ข้างนี้เพิ่นก็ต้อง ลื้อทำความสะอาดครับโรยปูนขาวครับ ไปทางไหนคือเก่าครับบ่ได้สูบครับ ส่วนน้ำตาลครับ อันนี้สุดครับสุดขอบสาครับ ทางพุ่นสิเป็น กำแพงครับแต่ว่ามีป่าครับเป็นหมู่บ้านครับ ส่วนน้ำตาลก็สิมาได้ส่ำนี้ครับ ด้วยความว่าบ่เคยลงครับ น้ำตาลก็สิบ่กล้าไปครับ ยืนรับลมครับเย็นดีครับเพราะว่าช่วงเช้าแดดบ่แรงครับ ถ้าตกช่วงเที่ยงๆมาครับ แดดมาก็เริ่มอากาศร้อนครับ อันนี้ก็แป๊บเดียวครับเบิ่งน้ำตาลครับ เริ่มมีอาการเศร้าแล้วครับ เอาละอยากกลับแล้ว <laughs> ลืมข้าวครับว่า <laughs> สิยืนเหี่ยวได้ครับ <laughs> ครับเสียงเศร้าครับเสียงหายใจครับ ครับ นั่งไปได้แป๊บเดียวครับ กลับครับ ครับขอบสาครับสั้นครับเลิกครับ ครับอันที่ขาวๆนี่ปูนขาวเด้อครับเพราะว่าเพิ่นโรยปรับสภาพ พื้น ฆ่าเชื้อนำครับ น้ำตาลครับ อันนั้นปลาแห้งเลย <laughs> คือปลาซิวครับปลาซิวแห้งครับ ครับ มักครับ <laughs> ครับปกติสิเป็นหญ้านี่ครับขึ้นขอบสาครับ ป่านนี้เพิ่นลื้อครับ เอารถมาขุดครับ หญ้าก็เลยค่อนข้างสิ บ่เหลือแล้วครับแต่ว่าก็สิเกิดใหม่ครับ ส่วนน้ำตาลครับอยากกลับอย่างเดียวครับ ขับจากขอบสาครับอยากลงทงหน้าครับ ตามใจนั่งครับ แต่ว่าไปไกลบ่ได้ครับ เพราะว่าทงงัวเอ้ยทงหน้าเพิ่นเอางัวมาลามอยู่ครับเบิ่งครับ แต่ว่าก็อยู่คนละมุมครับกับน้ำตาลครับ บ่จำเป็นก็บ่อยากให้เขาไปใกล้กันครับ ครับดนๆครับได้มาเที่ยครับปกติน้ำตาลก็สิมาครับช่วงคลอดลูก บ่ได้ไปไสเลยครับอยู่ตั้งแต่กับ ลูกครับ อันนี้มื้อแรกครับที่ลงทงหน้าครับ ครับไปแป๊บเดียวครับกลับมาเมื่อยครับ ครับอาการเศร้าครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าน้องน้ำตาลครับหลังจากคลอดลูกมาได้48มื้อแล้วครับห้องก็สิได้ปล่อยผ้ายางครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ